แล้ว โอ้
พี่ครับเปิดขึ้นสูงอีกก็ได้นะครับ อยากนั่งเหมือนกันครับ
ไหนๆก็เปิดมาแล้วก็เปิดขึ้นอีกก็ได้
ได้ไหมได้เหรอ
ได้พี่เขาทำให้ไง
พวกเราขออนุญาตนั่งไปด้วยคุยไปด้วยได้ไหมครับ
เฮ้ย
ข้างหลังโอเคไหมครับ น่าโอเคนะครับ
โอเค
โอเคครับ
คือตะกี้เราก็นั่งเอาการอยู่แหละ
โอเคเขาบอกลงได้เลย
ขอแค่ข้างบน เฮ้ยมายังไง recap ครับผม
ครับ
recap ยังไงครับ โอเคเมื่อกี้ก็เป็นแบบว่าเพลงสากลนะครับที่แบบ เราได้แบบซื้อมาเพราะว่าปีที่แล้วตอนเรามาเล่น Gotcha Pop ก็แบบซื้อมาเพลงหนึ่งใช่ไหม เอ้ยไม่พูดอะไรกับผมไหม โอเคก็คือเพลง Unholy นะครับแต่ปีนี้เราแบบ เอา Bang Bang มา
แบ่งมา
บอกว่าเอ้ยเผื่อใครๆหลายคนที่นี่แบบจะชอบอะไรเงี้ยแล้วสนุกกันไหมครับ ทุกคนสนุก สนุกไหมครับทุกคน PERSES
สน
ที่สุดเลยครับ
ุก เอาจริงปะเป็นเพลงที่บอกว่าซ้อมกันตาเหลือกอะคือเพลงนี้แหละ
คือเชื่อว่าตาเหลือก
เมื่อกี้เจนเซ็นก็คือกับตาเหลือกเหมือนกัน
คือตอนนี้มีผมพูดคนเดียว
ครับคุณทำได้อยู่แล้วคุณKRITTINผมเชื่อใจในตัวคุณ
โอเคไม่เป็นไรเพราะว่าเรามันเดี่ยวไมโครโฟนอยู่แล้ว
ครับผมจัดไปครับ
ซึ่งจริงๆวันนี้ผมจะเล่าตั้งแต่เช้า ตอนออกมาจากบ้านใช่ปะ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรแค่เกิดมาเฉยๆบอกว่าปักกี้หายไปนานมากตอนนี้
อ๋อครับผม
ปักกี้ หายไปไหนแล้วอ่ะ
ลูกพ่อ
อ๋อ เกิดเหตุขัดข้องทางเทคนิคนิดหน่อย
อาจจะซ่อมของอยู่ซ่อมของอยู่
นะครับ อาจจะซ่อมอุปกรณ์อยู่เพราะเมื่อกี้อาจจะเหยียบ
เมื่อกี้เอาจริงต้อง ขอประทานโทษปักกี้
ทำไมฮะ
ในช่วงแรก
ทำไม
มีใครเห็นอะไรบ้างไหมครับ
เป็นอะไรอ่ะ
เขาบอกไม่เห็นเขาบอกไม่เห็น
ไอ้น้อง
ต้องขอฝากใครอัดวิดีโอไว้ฝากด้วยนะครับ ไปถึงน้องปักกี้นะครับผม ขอโทษที่ วิ่งไปชนครับ ไม่ได้ตั้งใจจริงๆแต่ว่ามันมันมาก ขอโทษด้วยนะครับ
ไม่แต่ตะกี้ผมก็ชนพี่นะ
จริงเหรอ
ตอนแรกผมจะแบบดึงเศร้าแบบ เห็นเลย พี่อยู่ข้างหลังผมอะ
ไอ้ของพี่ยังกันไงปักกี้ไม่ได้กันปักกี้เป็นไง ทิ้งตัว ทิ้งตัวเลย
ไม่เป็นไรมันเกิดขึ้นกันได้เพราะว่าในโลกเรามันไม่มีอะไร perfect nobody perfect อย่างที่4EVE เคยบอกไว้
ว่าไงครับ
nobody perfect อะไรอย่างนั้นไป
ครับผม
แต่ว่าเนี่ยปักกี้ไปนานแล้ว
กลับมาแล้ว
แล้ว
เหมือนมีคิวเข้า เหมือนมีคิวเดินเข้า
ถูกต้องเพราะว่ามันเป็นรันเวย์ของผมเอง
พี่ขอเพลงเปิดตัวปักกี้หน่อยครับขอเพลงเปิดตัวปักกี้มา
ไปเลยรันไปเป็นของคุณ
คือหายไปนานด้วยทำได้ดีนะ
งามแท้งามแท้
พอแล้วพอแล้ว อะไรอย่างนั้น และ
ก่อนอื่น
ก่อนอื่นทำไม
จะบอก
เรามา ก่อนที่เราจะหน้าเลื่อมไปกว่านี้
Take a picture.
อ๋อเราจะถ่ายรูปเพราะว่าเดี๋ยวสภาพ
เราถ่ายรูปก่อนดีกว่า เดี๋ยวกิจกลายเป็น
ต่อไปของเราเนี่ย
เดี๋ยวกิจจะกลายเป็นถังหูดู
ผมจะเหมือนเคลือบน้ำตาลแล้ว
เดี๋ยวกิจจะกลายเป็นถังหูดู
ผมพูดอย่างนั้นผมก็รู้ตัวแหละเวลาส่องกระจกอะ
โอเคโอเค
เหมือนสตรอเบอรี่อะ
โอเค
เอ้ยสตรอเบอรี่ดีปะเนี่ย
ดีมันหวานไงมันหวานมันหวาน
โอเคมาถ่ายรูปเลยครับพี่ตากล้องมาเลยพี่พี่ครับพี่พี่ครับ
ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับ
ทุกคนผมครับผมครับ ทุกคนขอแบบขอยิ้มแล้วสวยๆคนทุกคนกำลังสวยอยู่เลย ทุกคนสวยมากหน้าผ่องมาก เหมือนใช้แป้งม่วงกันมาสวยมาก สวยมากเลยอะ cool tone มากวันนี้ โอเคทุกคนมา หนึ่งสองสามยิ้มหน่อยเร็ว หนึ่งสองสามยิ้ม โอเคครับขออีกกล้องด้วยหนึ่งสองสามยิ้ม โอเคครับอันนี้เอาอะไรวิดีโอครับทุกคนครับผมขอทุกคนตะโกนคำว่า PERSES ดังๆเลยได้ไหมครับ ได้ หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ เย้ ดีมากผมจะให้พี่ตะโกนเทคเดียวเพราะว่าเดี๋ยวทุกคนเหนื่อย โอเค มา ต่อไปมันถึงเวลาแล้วปาล์ม
อ่ะ ต่อไปถึงเวลาแล้ว
ความมันมันจะบังเกิดและความโจ๊ะมันจะมาแล้ว
จะบอกว่าช่วงต่อไปเนี่ยทุกคนต้องเตรียมแรงไว้เยอะๆเลยนะครับใครที่นั่งอยู่นะครับอยากลุกขึ้นยืนลุกได้นะครับ ลุกได้
ได้เขาลุกได้ลุก
คนข้างหน้าบอกว่า คนข้างหน้าบอกว่าหนูยืนมาตั้งนานแล้วครับพี่
ครับ
หนูยืนมาตั้งแต่เที่ยงแล้วค่ะ
เออ
บอกว่าช่วงต่อไปเนี่ย มันและสนุกมากโจ๊ะมาก
ถูกใจคนไทยสายแดน
ม่วนจอยมากเลยครับถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ let's go